พิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี วันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 7:30 นาที นายเชา งามรัตนการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกสำโรง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และภาคประชาชน จิตอาสา ร่วมวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ครับจะได้
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นนายณรงค์ชัยจำรัส นายอำเภอโคกสำโรงประธานในพิธี นางแสงอรุณชัยจำรัส นายกกิ่งกาชาดอำเภอโคกสำโรง เดินทางถึงบริเวณพิธี เข้ายืนประจำจุด แสดงความเคารพ ประธานในพิธี ก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้วางพวงมาลาพร้อมกับหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ในอำเภอโคกสำโรง วันปิยมหาราชเวียนมาบรรจบอีกครั้งเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พัฒนาประเทศด้วยพระราชกรณียกิจสำคัญหลายๆประการ วันปิยมหาราชคือวันที่ 23 ตุลาคม ภายหลังพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้จัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุประทาน ถวายพวงมาลาที่ลานพระบรมรูปทรงม้า และจุดธูปเทียนเครื่องสักการะ เพื่อรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเลิกทาส อันเป็นพระราชประสงค์ที่ต้องการให้เลิกทาสให้เป็นไทยตั้งแต่สมัยพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ รวมถึงการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ด้านการทหารและการปกครองประเทศ ด้านเศรษฐกิจและการคลัง ด้านคมนาคมและสาธารณูปโภค ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วันปิยมหาราชได้ถูกกำหนดขึ้นให้เป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนร่วมวางพวงมาลา และถวายบังคมสักการะ เพื่อรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมรำลึกถึง และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล จัดนิทรรศการเผยแพร่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในหน่วยงานของโรงเรียน มหาวิทยาลัย และสถานที่ราชการต่างๆ สำหรับอำเภอโคกสำโรงและเทศบาลตำบลโคกสำโรง ได้กำหนดจัดขึ้นณเทศบาลตำบลโคกสำโรง หลังเสร็จพิธีวางพวงมาลาแล้ว หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอโคกสำโรงได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน จากนั้นนายณรงค์ ชัยจำรัส นายอำเภอโคกสำโรง พร้อมด้วยนายเชาว์ งามรัตนการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกสำโรง ปลัดเทศบาลตำบลโคกสำโรง ได้นำประชาชนจิตอาสา พร้อมกับหัวหน้าชุดจราจร สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ร่วมทำความสะอาดบริเวณเทศบาลตำบลโคกสำโรง และรอบๆที่ว่าการอำเภอโคกสำโรง เสร็จแล้วถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน ณ เทศบาลตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี สนองแท่นสูงเนินรายงาน ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว ดร.อเนกพันธุรัตน์ผู้บริหารงาน AND TV ออนไลน์
ครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับรัชกาลที่ 5 หรือที่เราเรียกกันว่าวันปิยมหาราชนะครับ ซึ่ง รัชกาลที่ 5 ในพระองค์ท่านได้ทำความดีให้แก่ชาติบ้านเมืองนะครับเป็นอย่างมากไม่ว่ากิจการด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะครับเลิกทาสที่เราได้ รู้จักกันเนี่ยนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับทางอำเภอร่วมกับทางเทศบาลตำบลโคกสำโรง นะครับก็จะมาทำกิจการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ นะครับในวันนี้ก็เราทุกฝ่ายก็น้อมรำลึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็จะร่วมกันทำความดีเพื่อ ตอบสนองคุณแผ่นดิน ของอำเภอโคกสำโรงเรานะครับขอให้ทุกฝ่ายมีความรักความสามัคคีและก็ทำความดีถวายในหลวงเรานะครับในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลโคกสำโรงนะครับแล้วก็พนักงานข้าราชการทุกฝ่ายของเทศบาลตำบลโคกสำโรงนะครับขอบคุณมากครับ
อ๋อครับ แหมแล้วก็ถ่ายวางขายฟันเลยเนาะ ตาแล้วก็ติดแบบ